ครับสวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้พบกับคุณครูบรรจบเข็มทองนะครับในการจัดเรียนการสอนออนไลน์ วิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สาระการเรียนรู้ที่สาม การเคลื่อนไหวการออกกำลังกายการเล่นเกมกีฬาไทยกีฬาสากล หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดการออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬา วันนี้เราจะเรียนเรื่องกีฬาวอลเลย์บอลพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยครับนักเรียนครับ กีฬาประเภททีม เป็นกีฬาที่ต้องใช้ผู้เล่นมากกว่าสองคนขึ้นไป โดยเล่นในช่วงเวลาเดียวกัน กีฬาประเภททีมที่นิยมเล่นในระดับนานาชาติเช่น ฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอลและบาสเกตบอลเป็นต้น วอลเลย์บอลกีฬาวอลเลย์บอลเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่รับความนิยมทั้งการเล่นและการรับชม การแข่งขันวอลเลย์บอลมีการเล่นทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง และเนื่องจากมีกติกาการเล่นที่ไม่ยุ่งยาก จึงเป็นกีฬาที่นิยมเล่นเพื่อออกกำลังกายในเวลาว่าง จากรูปภาพ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดพลมณีคือนางสาววัชริยานวลแจ่ม เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลสังกัดสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทค ปัจจุบันติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ด้วยครับ จุดมุ่งหมาย ส่งลูกให้ข้ามตาข่ายลงบนพื้นในแดนของทีมตรงข้าม และป้องกันไม่ทีมตรงข้ามส่งลูกข้ามตาข่าย มาตกลงบนพื้นในแดนของตน แต่ละทีมจะถูกลูกได้สามครั้ง ในการส่งลูกไปยังแดนของทีมตรงข้ามยกเว้นการถูกลูกบอลในการสกัดกั้นหรือเรียกว่าการบล็อกนั่นเอง และผู้เล่นแต่ละคนจะถูกลูกติดต่อกันสองครั้งไม่ได้ สอง การเริ่มเล่น เริ่มต้นในการเสิร์ฟ ลูกวอลเลย์บอลข้ามตาข่ายไปยังทีมตรงข้าม การเล่นจะดำเนินไปจนกว่าลูกบอลจะตกลงพื้นที่ในเขตสนามหรือนอกเขตสนาม หรือทีมไม่สามารถส่งลูกกลับไปยังทีมตรงข้ามได้อย่างถูกต้องตามกติกา สาม สนาม สนามการแข่งขันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง เก้า เมตร ยาว สิบแปด เมตร ล้อมรอบด้วยเขตรอบสนามกว้างอย่างน้อย สาม เมตรทุกด้าน ในระดับนานาชาติกว้างอย่างน้อยที่สุด ห้า เมตร จากเส้นข้าง และ แปด แปด เมตรจากเส้นหลัง มีพื้นที่ว่างเหนือพื้นที่เล่นลูกสูงขึ้นไปอย่างน้อยที่สุด เจ็ด เมตร จากพื้นที่ของสนาม ในระดับนานาชาติอย่างน้อยที่สุด สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร พื้นผิวของสนามต้องเป็นพื้นราบเรียบเหมือนกันตลอดทั้งสนาม สี่ เส้นบนพื้นสนาม เส้นเขตสนามสี่เส้นกว้าง ห้า เซนติเมตร มีสีแตกต่างจากพื้นสนาม เส้นแบ่งแดนจะแบ่งสนามเป็นสองส่วนเท่าๆกัน ก็คือขนาด เก้าคูณเก้า เมตร เส้นนี้ลากจากเส้นข้างด้านหนึ่งไปยังเส้นอีกข้างอีกด้านหนึ่งใต้ตาข่าย เส้นรุก แต่ละแดนจะมีเส้นรุก ซึ่งเขตห่างจากจุดกึ่งกลางของเส้นแบ่งแดน สาม เมตร เขตเสิร์ฟ เขตเสิร์ฟมีพื้นที่กว้าง เก้า เมตร อยู่เลยเส้นหลังแต่ละเส้นออกไป นักเรียนดูได้จากรูปภาพนะครับ เป็นรูปสนามวอลเลย์บอล ตาข่าย ตาข่ายจะขึงเป็นแนวตั้งเหมือนเส้นแบ่งแดน สำหรับทีมชายขอบบนสุดจะต้องสูงจากพื้น ไม่เกิน สองจุดสี่สาม เมตร ทีมหญิงสูงไม่เกิน สองจุดยี่สิบสี่ เมตร ตาข่ายจะกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว เก้าจุดห้าศูนย์ ถึง สิบ เมตร ทำด้วยวัสดุสีดำ รูตาข่ายกว้าง สิบ เซนติเมตร ขอบบนตาข่ายมีแถบพับสองชั้น สีขาวกว้างประมาณ เจ็ด เซนติเมตร ขอบล่างสุดของตาข่ายมีแถบขนานกับพื้นกว้าง ห้า เซนติเมตร แถบข้างตาข่ายเป็นสีขาวกว้าง ห้า เซนติเมตร ยาว หนึ่ง เมตร เสาอากาศ เสาอากาศแต่ละต้นถูกยึดติดอยู่ที่ริมด้านนอกของแถบข้างทั้งทั้งสอง แต่อยู่คนละด้านของตาข่าย เป็นแท่งกลมยืดหยุ่นได้ยาวประมาณ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบ มิลลิเมตร ทำด้วยใยแก้วหรือวัสดุที่คล้ายคลึงกัน ส่วนบนสุดของเสาอากาศที่ยื่นเลยเหนือตาข่ายขึ้นไป สี่สิบ เซนติเมตร จะเป็นแถบสีสลับกันเป็นช่วงๆ ยาวช่วงละ สิบ เซนติเมตร ส่วนมากนิยมใช้สีแดงกับสีขาว เสาขึงตาข่าย เสาขึงตาข่ายยึดติดกับพื้นสนามห่างจากเส้นข้าง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมตร ความสูงประมาณ สองจุดห้าห้า เมตร สามารถปรับระดับได้ ลูกวอลเลย์บอลเป็นทรงกลมทำด้วยหนังฟอกหรือหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้ มีเส้นรอบวงยาว สิบห้าถึงหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เซนติเมตร และน้ำหนักประมาณ สองร้อยหกสิบถึงสองร้อยแปดสิบ กรัม มีแรงดัน ศูนย์จุดสามศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสามสองห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ผู้เล่น ในสนามมีผู้เล่นแต่ละทีมฝ่ายละ หก คน มีผู้เล่นสำรองทีมละไม่เกิน หก คน สนามและตำแหน่งผู้เล่น สามารถและตำแหน่งผู้เล่นมีดังนี้ หมายเลขหนึ่งคือตำแหน่งหลังขวา หมายเลขสองคือตำแหน่งหน้าขวา หมายเลขสามคือตำแหน่งหน้ากลาง หมายเลขสี่คือตำแหน่งหน้าซ้าย หมายเลขห้าคือตำแหน่งหลังซ้าย หมายเลขหก คือตำแหน่งหลังกลาง เรียนดูรูปภาพประกอบครับ สนามและตำแหน่งผู้เล่นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก การแข่งขัน ทีมที่ชนะการเล่นลูกจะได้หนึ่งคะแนน และได้สิทธิ์เสิร์ฟ โดยผู้เล่นทีมนั้นต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาไปหนึ่งตำแหน่ง การชนะในแต่ละเซต ทีมที่ทำได้ ยี่สิบห้า คะแนนก่อน ยกเว้นเซตตัดสิน และมีคะแนนนำทีมตรงข้ามอย่างน้อยที่สุด สอง คะแนน จะเป็นจะเป็นทีมชนะการแข่งขันเซตนั้น ถ้าทำคะแนนได้ ยี่สิบสี่ คะแนนเท่ากัน จะแข่งขันต่อไปจนกว่าทีมใดทีมหนึ่งทำคะแนนนำอีกทีม หนึ่งอย่างน้อยที่สุด สอง คะแนนเช่น ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า การชนะการแข่งขัน ทีมที่ทำได้ สาม เซตเป็นทีมที่ชนะการแข่งขัน หรือในกรณีที่ได้เซตเท่ากัน สองต่อสอง การแข่งขันจะเซตตัดสินหรือเซตที่ห้า จะแข่งขันกัน สิบห้า คะแนน และต้องมีคะแนนนำอีกทีมหนึ่งอย่างน้อยที่สุด สอง คะแนน การหยุดพัก การหยุดพักระหว่างเซตพักได้เซตละ สาม นาที การเปลี่ยนแดน การเปลี่ยนแดนจะเปลี่ยนเมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขันในแต่ละเซต ยกเว้นเซตตัดสินทีมใดทำได้ แปด คะแนนก่อน จะต้องเปลี่ยนแดนกันทันที โดยตำแหน่งผู้เล่นจะยังคงเหมือนเดิม เอาล่ะครับ ขอเรียนดูตัวอย่างจากคลิปวิดีโอกติกาวอลเลย์บอลได้เลยครับ
สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาพละศาสตร์นะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันต่อใน กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ส่วนสัปดาห์นี้หัวข้อที่เราจะเรียนในกีฬาวอลเลย์บอลก็คือกติกากีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับ กติกากีฬาวอลเลย์บอลนั้นเบื้องต้นก็จะมีก็คือลูกวอลเลย์บอลนะครับ ลูกวอลเลย์บอลลักษณะหน้าตาเป็นไงก็คือลูกวอลเลย์บอลนั้นเป็นทรงกลม เป็นเส้นรอบวงประมาณ หกสิบห้าถึงหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ กรัม ถึง สองร้อยแปดสิบ กรัม ส่วน ลูกวอลเลย์บอลนั้นทำจากหนังสังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้นะครับ ซึ่งในการแข่งขันระดับโลกจะใช้ลูกบอล สาม ลูกต่อการแข่งขันเพื่อความต่อเนื่องหากลูกบอลออกนอกสนามนั่นเองเนาะ นะครับ ถัดจากลูกวอลเลย์นะครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องมีผู้เล่นนะ ผู้เล่นในกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยก็จะ ในทีมนะครับ ในทีมจะต้องมีผู้เล่นไม่เกิน สอง คนนะ ผู้ฝึกสอน หนึ่ง คน ผู้ช่วยผู้ฝึกสอน หนึ่ง คน เทรนเนอร์ หนึ่ง คน และแพทย์ สนาม หนึ่ง คนเนาะ ส่วนผู้เล่นจะลงสนามได้ครั้งละไม่เกิน หก คนนะครับ โดยแบ่งออกไปหน้า ตะข่าย สาม คน แล้วก็ด้านหลังตะข่าย สาม คนนะครับ ส่วนผู้เล่นนั้น ผู้เล่นในกีฬาวอลเลย์บอลนั้นสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นครั้งละกี่คนก็ได้ โดยผู้เล่นเดิมที่ถูกเปลี่ยนออก สามารถเปลี่ยนกลับมาเล่นได้ในสนามได้อีกเหมือนกันนะครับ ส่วนการแต่งกายในผู้เล่นกีฬาวอลเลย์บอลนั้น ในชุดการแข่งขันจะต้องแต่งกายเหมือนกันทั้งทีม ประกอบไปด้วยเสื้อสวมคอ กางเกงขาสั้น ถุงเท้า และรองเท้าผ้าใบพื้นยางที่ไม่มีเส้นนะครับ โดยผู้เล่นแต่ละคนจะต้องติดหมายเลขกำกับไว้ที่เสื้อกำหนดให้ใช้เลข หนึ่งถึงสิบแปด เท่านั้น สำหรับหัวหน้าทีมจะต้องมีแถบผ้าขนาด แปดคูณสอง เซนติเมตร ติดอยู่ ใต้หมายเลขบริเวณอกเสื้อด้วยนะครับ